ชาวราศีเมษทุกท่านครับ ได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ โหราศาสตร์ดังถึงสามสำนัก ได้ทักออกมาตรงกันว่า
ชาวราศีเมษความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ กำลังคลืบคลานเข้ามาหา ดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมาก โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก เตือนออกมาตรงกันว่า ชาวราศีเมษนั้น ดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านความรักของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบรั้งเอาไว้ก็ไม่หยุดฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี จนทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านหวังเอาไว้ในเมื่อก่อน จะมากองอยู่ตรงหน้า ดังที่ตัวของท่านนั้น ปรารถนาแล้ว ท่านที่เกิดในราศีเมษ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีเมษ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่าน กำลังจะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีเมษนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตนั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโต กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับวาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้านั้นดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีเมษเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีเมษได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้น ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลีกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า ในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจวาสนา จะมีบุคคลที่มีบารมีมาก มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีเมษดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เหมือนกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าตัวของท่านนั้น จะทำอะไรก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ ห้า ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีเมษนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีเมษ เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีเมษ เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษาอยู่ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ว่าในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้าหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ตัวของท่านนั้น ก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีเมษ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีเมษนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายทำแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใคร ทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดี ยังดวงไม่ขึ้นอยู่ ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้น จากที่ดวงลายๆ จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้น กลับกลายมาเป็นเศรษฐี ภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้น ทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้ตัวของท่านนั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่า หมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่า จะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดีหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นรักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ตัวของท่านนั้นทำได้ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น เป็นที่รักของเหล่าเทวดา และเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีแต่เหล่าเทวดา คอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง เงินทองจะหลั่งไหลมาเทมา หาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ถ้าหากว่านั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขาดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้า คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา เป็นคนที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ และทั่วสากลโลก ชาวราศีเมษทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใคร ที่สามารถทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น สามารถทำตามห้าข้อนี้ได้ อาจารย์บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใด ที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิน สาธุ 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 สาธุ